สวัสดีค่ะมาพ้อกับป้อมซ่าคือเจ้ากันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิให้มาเบิ่งบรรยากาศในช่วงของ winter แล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า ดอกไม้บางอย่างก็เริ่มงอกขึ้นมาในจักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึงก็เข้าเดือนมีนาคมก็สิมีการ จัดระเบียบของสวนข้างนอกแล้วจ้ะพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศก่อน นี่ winter ก็ตายไป summer ขึ้นมาใหม่ก็สิเป็นองุ่น แต่ว่าป้อมซ่าเนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนระแนงแบบนี้เนาะ ป้อมซ่าคิดว่าสิปลูก สิหาซื้อบักอือแล้วก็บวบ มาปลูก แล้วจะใส่ให้เขาเป็นขึ้นตามระแนงแต่ป้อมซ่าบ่รู้ว่ามันสิสามารถขึ้นได้บ่ในพื้นที่ หนาวหรือว่าบรรยากาศอากาศของ นอร์เวย์บ่รู้ว่ามันสิขึ้นได้บ่บวบ นี่อันนี้ของป้อมซ่าปลูกเที่ยวที่แล้วปีที่แล้วถ้าผู้ใดได้ติดตามคลิปก็สิได้เห็น ปลูกปีที่แล้วนี่ต้นเล็กนิดเดียวเองจ้ะพี่น้องเห็นบ่มันก็สิเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นมา อันส่วนพุ่นน่ะเป็นขยะแต่ว่านี่ ต้นไม้นี่ที่ปลูกปีที่แล้ว ก็เขาแตกได้พอสมควรอยู่นี่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นพุ่มและเขียวตลอดปีตอนแรกมันอาจสิแบบว่าต้นน้อยๆอยู่แต่ว่าถ้านานไปมันก็สิเป็นต้น ใหญ่ๆ อันนั้นก็ข้างล่างก็ดอกกุหลาบของป้อมซ่า บ่กล้าย่างลงไปเดี๋ยวมันมึน นี่ กุหลาบ อันนี้เป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่ เขาเริ่มมันแตกอันยอดแตกตุ้มตาขึ้นมาแล้ว อากาศเริ่ม สิโอเคจักหน่อยจักหน่อยมื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง ต้นไม้บางอย่างก็ตายไปต้นไม้ บางอย่างก็ยังคงอยู่ที่เขาสามารถทนหนาวได้ป้อมซ่าก็เลย นี่ล่ะ เดี๋ยวถ้าเขามีนาเมษาเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิมาพาพี่น้อง เฮ็ดสวนข้างนอกแล้วจ้ะบ่ได้เบิ่งข้างในแล้วต่อไปข้างในก็สิน้อยลงอันนี้ป้อมซ่าก็สิมีการตัดออกลามไฮเดรนเจีย อันนี้เป็นต้นอัน โบตัน นี่ เพลนี้ เขาตายลงไปแล้วแต่ว่าเขาเกิดขึ้นมาใหม่ เขาสิ มีหน่อเกิดขึ้นมาใหม่ โบตัน อันนี้ก็เป็นกุหลาบ ตายลงไปในช่วง winter แต่ว่า summer เดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวป้อมซ่าจะพาไปเบิ่งหลังบ้าน นี่บรรยากาศหลังบ้านของป้อมซ่าก็เป็นแบบนี้จ้ะบางอย่างก็ตายไปคือกันเหมือน กับสวนอีกสวนอื่น ตอนนี้มันยังเบิ่งบ่งามจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วง summer เข้ามาแล้ว มันก็สิดูแบบสีเขียว ดอกไม้ขึ้น หลายอย่าง ถ้าผู้ใดติดตามป้อมซ่าตั้งแต่ summer ปีที่แล้วก็สิเห็นว่าดอกไม้มันเป็นแบบใดเนาะอันนี้ก็กุหลาบเลื่อย ตายลงไป summer ก็ขึ้นมาใหม่ แตกยอดขึ้นมาใหม่ ช่วงนี้ ที่ตรงนี้บ่เห็นมีดอกทิวลิปขึ้นมาเลย ฝั่งนี้อาจจะหนาวแหน่จักหน่อย เพราะว่าตรงอื่นดอกทิวลิปเริ่มขึ้นแล้ว แต่ตรงนี้บ่มี นี่ ป้อมซ่าคิดว่าปีนี้ป้อมซ่าสิปลูกผักให้หลายขึ้น เพราะว่าคงสิบ่ได้กลับเมืองไทยแล้วจ้ะ คิดว่าอาจสถานการณ์ของโควิดอาจจะยังบ่ดีขึ้น นี่ป้อมซ่าสินำเสนอนี่ ป้อมซ่าเฮ็ดคลิปปลูกทิวลิป เห็นไหม เกิดแล้ว ที่เฮ็ดคลิปปลูกทิวลิปไว้จ้ะพี่น้อง นี่เห็นไหม ทิวลิปในกระถาง ขึ้นมาหลายแล้ว เดี๋ยวอยากให้พี่น้องคอยติดตามเบิ่งต่อไปว่ามันเวลาหลังจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ธันวา มกรา กุมภา มันคือหน้าwinter อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีนา เมษา พฤษภา เป็นฤดูใบไม้ผลิ ถ้าหลังกุมภาไป มีนาไปนี่ คือฤดูใบไม้ผลิ แต่อาจสิมีอันหิมะเล็กน้อย เดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เบิ่งต่อไปจ้ะ ถ้าผู้ใดยังติดตามเบิ่งป้อมซ่าก็จะได้เห็นดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ เนี่ยจ้ะ ป้อมซ่าก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ยจ้ะ ป้อมซ่าก็นี่ล่ะมาอัปเดตสวนหลังบ้าน สวนข้างนอกให้เพื่อนๆได้รับชม บ่แม่นว่ามีแต่สวนข้างในบ้านเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่ ป้อมซ่าแต่งกิ่งไว้เมื่อปีที่แล้ว ช่วงหลังฤดูร้อน มันสิเข้าฤดูฝนเนาะ ฤดูเฮิร์สเขาเอิ้น นั่นล่ะ อันนั้นป้อมซ่าก็แต่งกิ่งไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเข้าฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวใบเขาก็สิเริ่มแตกออกมานะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามมันป้อมซ่าเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ป้อมซ่าสิมาอัปเดตช่วงฤดูใบไม้ผลิให้เบิ่ง แต่ว่าช่วงwinter ตอนเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือดอกทิวลิปที่เขาเริ่มสิโผล่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นดอกทิวลิปที่มันเกิดขึ้นมาแบบในสวนของป้อมซ่า เดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะ คลิปนี้ป้อมซ่าบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นข้างนอกของอันสวนของป้อมซ่า บ่แม่นมีแต่ในบ้านเนาะ ก็สิได้เห็นข้างนอกว่าช่วงwinter เป็นแบบใด ซึ่งบ่สามารถสิปลูกหยังได้ ป้อมซ่าก็เลยแบบว่าดูแลแต่พวกดอกไม้ในบ้านในช่วงwinter เนาะ แต่ว่าตอนซัมเมอร์คือแบบว่าข้างนอกตลอดเลย คลิปนี้ป้อมซ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้อมซ่าด้วยนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ